สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านธาตุตำบลธาตุอำเภอวังหิน ศรีสะเกษนะครับมาดูเจริญการช่างภาพยนตร์นะครับในงานทำบุญ นะครับงานด่วนจ้างเมื่อตอน สิบเอ็ดโมงว่าอย่างนั้นนะครับ ทีมงานว่าจ้างตอน สิบเอ็ดโมงเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้วยกันนะครับด้านใน นี่คือรถของเจริญการช่างนะครับชะ ริมทางนะครับจอดอยู่ริมทางเลยริมถนน นะครับนี่คือเส้นทางไปนู่นแหละครับทะลุออกเส้นถนนดาบวิชัยนะครับนี่ นะครับหนองเหล็กธาตุน้อยนะครับนี่นี่ไป ตรงเส้นหลักของอำเภอวังหินนะนะครับผมจำเลขไม่ได้นะถนนสองสองหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับนี่คือ รถหน่วยของเจริญการช่างดั้งเดิมนะครับ อ่ะเรามาดูบรรยากาศ ของ หน่วยหนังของเจริญการช่างวันนี้งานด่วนลงจอเล็กนะครับลงไม่ทันหรือว่าไม่มีที่ครับลุง
ไม่มีที่ครับ
อ๋อไม่มีที่นะครับนี่คุณลุงคู่บารมีของเจริญการช่าง <laughs> นะครับเนี่ย
มาวันนี้คนงานน้อยเลยครับมาเจ็ดคนทั้งหมด
เออเจ็ดคนก็ยังทันจอเท่าไหร่ครับแปดเมตรนะ
สิบครับสิบ
โอ้สิบเมตรสิบเมตร จอแบบ
ตู้ยังไม่ได้หมดครับอยู่ในรถก็มี
โอ้ที่ไม่ได้ที่ไม่ได้นะครับ อ่ะ ดูบรรยากาศการ อ่าลงอุปกรณ์ช่วงค่ำนะครับตอนนี้ก็จะประมาณทุ่มหนึ่งเดี๋ยวนี้มัน ฤดูฝนนะมันจะค่ำช้าหน่อยนะครับแต่ว่า เมฆฝนก็ครึ้มมานี่คือบ้านเจ้าภาพนะครับ อู้บรรยากาศหนังกลางแปลง ก็ มาบ่อยนะครับของวังหินเจริญการช่างโอ้ พระท่านมา เจริญพระพุทธมนต์นะครับช่วงเย็นพอดีนี่ครับกำลังเดินมาบ้านเจ้าภาพ อ่ะเดี๋ยวดูบรรยากาศรวมๆไปก่อนนะครับในวันนี้นะครับ นี่คือเครื่องเสียงของเจ้าภาพนะครับที่ดังอยู่นะครับแต่ยังไม่ใช่ของหนังนะ นะ ครูบาอาจารย์เข้ามาเจริญพระพุทธมนต์นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ ก็ได้บรรยากาศงานบุญบ้านเฮาเนาะ นะครับ เจริญการช่าง เจ้าภาพจะทำพิธีทางศาสนานะครับบ้านเจ้าภาพ
ตอนนี้นะครับทางพระคุณเจ้านะครับ
นะ
มาหอดมาถึงทางบ้านเจ้าภาพนะครับ ต่อไปเป็นกติทำพิธีนะครับทางพุทธศาสนา เชิญทางเจ้าภาพญาติพี่น้อง คุณพ่อคุณแม่นะครับได้มาทางบ้านเจ้าภาพด้วยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็คือสิมอบหน้าที่ให้คุณพ่อท่านโยครับนะครับเป็นในทำพิธี ทางพุทธศาสนานะครับ
หิวหมูหิวกับเขาวครับเมื่อนี่มาซอยงานบ้านเฮาเนาะนะครับนี่ จ้างวังสิบเอ็ดโมงคนวะ ทีมงานมาเจ็ดคนคนวะนะครับอ๋อพี่น้องมาซอยงานเนาะเอาเห็นบรรยากาศงานบุญบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
อ่ะ ช่วงนี้ ญาติพี่น้องเข้าสู่คน
วิถีชีวิตวิถีหนังกลางแปลงนะครับของเจริญการช่าง
นะครับ หลังจากรับศีลแล้วเขาก็สิเมื่อทุ่งเนาะ
หนังเก่าแก่ของ ตอนนี้ก็ไปอยู่ห้วยทับทันนะครับนี่
เตรียมแล้วบ่เนี่ยพอสยกอ่าเตรียมแล้วคุณว่า
บรรยากาศเนาะนั่นคุณ หัวหน้าหน่วยเพิ่นนะครับ
อ่าถ้าพอสยกก็เตรียมแล้ว
นี่บ้านเจ้าภาพเนาะ
หลังจากรับศีลแล้วก็
วังหินครับวันนี้วังหินนะครับ
จะได้เมื่อทุ่งจะสิบุกโยกครับจะสิบุกโยกของขึ้น
สี่สิบกิโล นะครับจาก ผมมา
อ่า
เดินทางมาถ่ายทำคลิปนี้นะครับผม ทีมงานเพิ่นนะครับโอ้กำลัง
ขึ้นเพชร
ต่อไฟนะครับ
ขึ้นเพชรเป็นว่าขึ้นทอง
ฤดูฝนนี่ก็จะไม่ค่อยมีงานนะครับแถวอีสาน
ขายอยู่นะครับเนาะ
มีงานอัฐะ
ถ้าช่วงนี้
นะครับแล้วก็เหลือแต่งานบวชนะครับถ้าถ้ามีหนังกลางแปลงนะ
ญาติพี่น้องเฮา ผู้แข็งแรงเด้อ
นะครับส่วนงานทำบุญแบบนี้ก็จะน้อยนะครับ
อ่าผู้แข็งแรงมากไปสู่ที่เทียนแน่นะครับ
ทำบุญแจกข้าวทำบุญอัฐะนะครับ
และไอ้พ่อสุนทร โอ้
บรรยากาศเจริญการช่างภาพยนตร์โอ้
ไอ้คุณแม่บ้านละแข็งแรงดีนั่งพ้นมาแน่เจ้าเคือ
ฝน
จุดธูปเทียน
ฝนนะครับ
บูชาพระรัตนตรัยนะครับ อ่าเอาทิศ
ทีมงานก็กำลังเร่งนะนะครับผม
จุดทิศไต่ก่อนเด้อ
ต่อสายลำโพงฝนก็
จะไปกลางเสือ
ปล่อยๆลงมาแล้วครับนี่ตอนที่ผมถ่ายทำคลิปนี้ครับนี่ ตู้ผีเสื้อในตำนาน นะครับของ เจริญการช่างภาพยนตร์นะครับนี่ มีแม่ค้าเยอะนะครับนี่ ดูในริมทางนะครับ
ตัวนี้น้องญาติพี่น้องเป็นตัวเฮา
แม่ค้านะครับ
แต่แม่สิมารวมบุญมาเด้อ
เพื่อนก็คุยกับลุงขาย
มามาเด้อพี่น้องเด้อ
ปลาหมึกนะ จะไปงานไหนก็เจอนะครับนี่
มากันนะ ช่วงนี้พระคุณเจ้ามากันเยอะแยะรวดเร็วนะครับเพราะว่ามันหลายงานนะครับเนาะมันหลายขั้นตอน
โอ้รถหนังครับ หมู่บ้านใหญ่นะครับหมู่บ้านตำบลเลยนะครับหมู่บ้านธาตุ
ตอนรวดเร็วนะครับ
นะครับ
จะมีมหมหรสพสมโภชตลอดคืนครับ
กำลังเร่งมือกันนะครับนี่ทุ่มหนึ่ง ยังไม่ได้ลองเสียงนะครับ เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับวันนี้นิคมออนทัวร์พาทุกท่านมาชมบรรยากาศหนังกลางแปลง ห่างหายไปนานผมก็ ต้องตามติดนะครับหนังกลางแปลงมา ฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามนิคมออนทัวร์ทั้งเพจและ YouTube นะครับ นะครับ ไม่ให้ผิดหวังนะครับไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านหรือว่าหนังกลางแปลงถ้ามี ไม่ไกลบ้านนักนะครับก็ต้องจัดให้ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามนะครับคิดถึงท่านผู้ชมเป็นหลักเลยนะครับในการทำคลิปนะครับ เพื่อ อาจจะได้ให้ความสุขนะส่งบรรยากาศให้กันนะครับ ครับ เจริญการช่างนะครับ
บางเทื่อนั่งเตี้ยก็ดีมันบอกขึ้นกับพ้องคนว่า
หนังในตำนาน อีกหน่วยนะครับ เกือบห้าสิบปีนะครับหน่วยนี้นะครับ เป็นฤดูฝนนะครับช่วงนี้เป็นฤดูฝนเราก็ดูไปบรรยากาศไปด้วยแล้วก็ การติดตั้งอุปกรณ์ของเจริญการช่างนะครับ ก็มีแต่คนที่ชำนาญงานหมดนะครับที่มากับหน่วยนี้นะครับ จริงๆก็สิบ สิบสองคนนะ ประมาณสิบคนนะสิบ สิบขึ้นนะ ทีมงานนะครับแต่ว่าวันนี้มามาได้แค่เจ็ดเพราะว่าเป็นงานด่วนนะอาจจะรวบรวมกำลังพล ไม่ได้นะครับ เจริญการช่าง ภาพยนตร์นะครับ อ่ะถ้าเกิดว่าฝนไม่ลงหนักหรือว่าผมได้มีโอกาสได้อยู่ต่อเดี๋ยวพบกันอีกคลิปนะครับ นี่เป็นช่วงที่ ยังติดตั้งอุปกรณ์กันอยู่นะครับ แล้วก็พระสงฆ์ก็กำลังจะเจริญพระพุทธมนต์นะครับ บรรยากาศนะครับ
พี่น้องเฮานะครับ เทนังตังพุทธังอภิปุสยามะ อิเมนาสกาลินัง